มาดูต่อข้อ สิบสาม ครับ เขาบอกว่าลูกปืนมวลเท่านี้บอกมวลมาเขียนลงไปเลยนะฮะเคลื่อนที่ออกจากลำกล้องปืนที่ยาว แปดสิบ เมตร น้องครับมันคือความยาวมันคือระยะ จะเขียนตัว L จะเขียนตัว S จะเขียนตัวอะไรก็ได้ ก็คือระยะความยาวนั่นเองนะฮะด้วยอัตราเร็ว สี่ร้อย บอกตัว V มานะฮะ อ่ะพลังงานจลน์มีค่าเท่าไหร่ แรงที่ดันให้ลูกปืนหลุดออกไปมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมาดูกันนะฮะ เราคิดง่ายๆ คิดให้เป็นงานพลังงาน จริงๆ ข้อนี้น้องสามารถคิดด้วยนิวตันได้ แต่เราเรียนงานพลังงานอยู่ เพราะฉะนั้นขอสอนด้วยวิธีงานพลังงานแล้วกัน นะฮะ สิ่งที่อยากให้เข้าใจครับ พลังงานเนี่ยโดยปกติแล้วเราจะตั้งว่า หนึ่ง เท่ากับ สอง ครับ พลังงานตอนต้นเท่ากับพลังงานตอนสุดท้ายนั่นเองนะฮะ และจาก หนึ่ง ไป สอง เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจะตั้งว่าบวกหรือลบกับ W นี่คือโมเดลในเรื่องงานพลังงานที่ทำได้แทบทุกข้อเลย แล้วสามารถใช้คิดแทนเรื่องนิวตันกับการเคลื่อนที่ได้ด้วย ดังนั้นลงมือทำนะ น้องครับคิดดีๆครับ ตอนต้นลูกปืนเนี่ยอยู่นิ่งๆ เห็นไหม ลูกปืนอยู่นิ่งๆ แล้วเคลื่อนที่ออกไปแสดงว่าตอนที่จุดหนึ่งเนี่ยนะฮะ ตอนที่อยู่ในลูกปืนเนี่ย มันไม่มีความเร็ว ไม่มีความสูง ไม่มีสปริง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นศูนย์ บวกกับ W ครับ จึงกลายเป็นที่จุดสอง ที่จุดสองเนี่ยมันมีความเร็ว เห็นไหม เราคิดง่ายๆ แสดงว่า W ที่บวกเพิ่มเข้าไปอ่ะจะต้องกลายเป็นพลังงานจลน์นั่นเอง W จึงเท่ากับ อี เค ได้เลยครับ หรือถ้าใครโปรแล้วจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองได้เลย งานที่ใส่เข้าไปจะต้องเท่ากับพลังงานจลน์ เพราะฉะนั้นพลังงานจลน์ของลูกปืนก็ง่ายๆเลยครับ เราคิดเหมือนกันก็คือ หนึ่งส่วนสอง อ่ะ โทษที เรามาคำถามแรกก่อน เขาถามหาพลังงานจลน์ของลูกปืน คำถามที่หนึ่งครับ ข้อกอไก่ นะฮะ อี เค เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เพราะฉะนั้นใส่เลยครับ หนึ่งส่วนสอง มวลลูกปืนคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง กิโลกรัม และคูณกับความเร็วครับ ความเร็วคือ สี่ร้อย ยกกำลังสอง ส่วนขั้นตอนในการคิดเลข จริงๆ พี่อยากให้น้องเคลียร์ตัวเนี้ย มองออกไหม หลังจุดมีอยู่ สาม ตัว ดังนั้นตัวเนี้ยถ้าน้องมองออก มันคือ สอง ส่วน หนึ่งพัน วันสอบน้องคิดแบบนี้ง่ายๆ เห็นปะ หลังจุดมี สาม ตัว ข้างล่างก็มีศูนย์ สาม ตัว สองต่อสองทิ้ง สี่ร้อย เนี่ยกำลังสองเนี่ยมันเปรียบเสมือน สี่ร้อยสอง ตัว มีศูนย์ให้เคลียร์เนี่ย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เห็นไหม เพราะฉะนั้นข้างบนตอนนี้เหลือแค่เลขอะไร คือเลข สี่สิบ กับ สี่ ครับ สี่สิบ คูณกับ สี่ ข้อนี้จึงได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ พลังงานจลน์ข้อนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบ จูล นี่คือคำตอบแรก นะฮะ วันสอบก็ง่ายๆครับ หนึ่งร้อยหกสิบ จูล นะฮะ นี่คือคำตอบแรก ต่อมาครับคำถามที่สองคำถามข้อขอไข่แรงที่ดันให้ลูกกระสุนปืนหลุดจากลำกล้องนะฮะก็คือเราคิดด้วยงานพลังงานตรงนี้นะฮะที่พี่เขียนค้างไว้ตั้งแต่ตอนต้น ข้อขอไข่เนี่ยเขาถามหาแรงแรงเนี่ยมันฝังอยู่ในตัวนี้เห็นไหมจาก W เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองแต่ W มีสูตรพื้นฐานของตัวมันเองว่า F คูณ S เพราะฉะนั้นแรงกับระยะในช่วงนั้นน่ะทำให้เกิดงานและงานตัวนี้กลายเป็นพลังงานจลน์ เราจึงตั้งว่า F คูณ S ก็คือตัวนี้มาจาก W ตัวนี้ เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองได้เลยหรือใครจะตั้งว่าเท่ากับ อี เค ก็ได้ครับนะฮะซึ่งตัวนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองและเราคำนวณมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า อี เค เนี่ยตัวนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเห็นไหม ตั้งง่ายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นใน ศูนย์จุดแปด เมตรเพราะฉะนั้นแรงเฉลี่ยครับนะฮะแรงมันอาจจะไม่คงที่เราจึงเรียกว่าแรงเฉลี่ยซึ่งเกิดขึ้นในระยะ ศูนย์จุดแปด เมตรนั่นเอง นะฮะเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบ คิดเลขง่ายๆ ศูนย์จุดแปด เนี่ยมันคือแปดส่วนสิบเห็นไหมเราตัดง่ายๆแปดส่วนสิบ ศูนย์ขึ้นไปคูณหรือเอาแปดไปหารกันก็ได้แปดไปหารตัวนี้ได้ยี่สิบย้ายขึ้นไปคูณจะได้ F เท่ากับสองร้อยนิวตันจบแล้วครับ ไม่ยากน้องเห็นไหม นะฮะคิดทีละขั้นแรงเฉลี่ยที่ทำให้มันออกไปก็คือสองร้อยนิวตันนั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำตอบในข้อขอไข่ เราลุยกันต่อโดยเร็วเลยนะขอเฉลยด้วยวิธีเร็วๆนะฮะ ต่อไปครับมาดูข้อสิบสี่เขาบอกว่าลิฟต์มวล สองพัน กิโลกรัม นะฮะเคลื่อนที่ขึ้นจากสภาพนิ่งเรารู้อะไรเราก็เขียนไปตามนั้นนะฮะเรารู้อะไรก็เขียนไปตามนั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้บอกมวลลิฟต์มาก็เขียนลงไปว่านี่คือมวลเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งหยุดนิ่งเนี่ยจงใจบอกว่า u เท่ากับศูนย์และอยากให้มองลึกๆลงไปข้างในครับความหมายคือ อี เค ตอนต้นเนี่ยเท่ากับศูนย์ด้วยเห็นไหม ด้วยความเร่งคงตัวบอกตัว A มานะฮะพลังงานจลน์ของลิฟต์หลังจากเคลื่อนที่จากเริ่มต้นเป็นเวลาสามวิมีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาถามคือพลังงานจลน์ เห็นไหมหลังจากที่ผ่านไปแล้วสามวินาทีพลังงานจลน์เนี่ยมีสูตรพื้นฐานว่า นะฮะหนึ่งส่วนสอง m ครับแล้วก็ความเร็วยกกำลังสองนี่คือสูตรของพลังงานจลน์ก่อน เพราะฉะนั้นข้อนี้อย่างองแงน้องหนึ่งส่วนสองมวลบอกมาครับคือ สองพัน เห็นไหมลิฟต์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมวลนี่ แต่เราใช้ความเร็วตอนต้นไม่ได้เราต้องใช้ความเร็วตอนที่สามวินาทีเพราะเขาถามหาพลังงานจลน์ตอนนั้น เห็นไหมข้อนี้ถ้าหา v ได้คือจบเลยครับ นะฮะคือได้คำตอบเลยเราจะหา v จากไหนนะฮะใบ้ให้ครับว่าเราจะหา v จากเรื่องการเคลื่อนที่นั่นเอง ในข้อนี้เรารู้ว่าความเร็วต้นเนี่ยนะฮะโทษทีพี่เขียนไม่สวยเลยความเร็วต้นเท่ากับศูนย์ u เป็นศูนย์เมตรต่อวินาทีนะฮะบอก t มาครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในสามวิเพราะเขาอยากรู้ตรงนั้นด้วย และรู้ว่า a เนี่ย คือ สี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ในเรื่องกลศาสตร์พี่พูดกับน้องเสมอว่าเราต้องรู้สามอย่าง เราจะคำนวณอย่างที่สี่ได้ เพราะทุกสูตรมีตัวแปรสี่ตัว บอกมาสามอย่างเราจะทำข้อนั้นได้ ข้อนี้เราอยากทราบความเร็วปลายครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ มองสูตรครับ นี่คือสูตรที่ไม่สนใจตัว s เราจึงใช้สูตรว่า v เท่ากับ u บวก at เห็นไหม พิจารณาง่ายๆ ความเร็วปลายไม่ทราบ ความเร็วต้นเป็นศูนย์บวกกับ a คือสี่ครับ และ t คือสาม สี่คูณสามได้สิบสอง เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาที ตามที่โจทย์บอก วัตถุนี้จะมีความเร็ว สิบสอง เมตรต่อวินาที เห็นไหม ฟิสิกส์มีหลักการและเหตุผลตลอด เมื่อเราได้ v แล้ว เอา v ตัวเนี้ยมาใส่ในพลังงานจลน์ที่เราต้องการ คำนวณเลยนะ คือเราคิดเหมือนเอาตัวนี้ฟุบมาใส่ตรงนี้ต่อ ดังนั้น หนึ่งส่วนสอง ครับ มวลคือ สองพัน คิดให้ง่ายๆ v กำลังสองคือมี v สองตัว ก็คือคูณกับ สิบสอง คูณกับ สิบสอง เห็นไหม หารก่อนจะง่ายครับ สองตัดกับตัวเนี้ยนะฮะ ตัวนี้ก็ได้อะ ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน สิบสอง คูณ สิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งสี่สี่ และมีศูนย์ตามหลังอีกสามตัวครับ ในหน่วยจูล พลังงานจลน์ตอบเท่านี้เลย เท่านั้นเองนะฮะ หรือถ้าตอบให้สวยๆหน่อย อาจจะตอบ หนึ่งจุดสี่สี่ ครับ เราขยับขึ้นมาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตำแหน่ง ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นคูณ สิบกำลัง ห้า จูลนั่นเอง นี่คือคำตอบครับ พลังงานจลน์ที่เกิดขึ้นนะฮะ หนึ่งจุดสี่สี่ คูณ สิบกำลัง ห้า จูลนะฮะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้อ ต่อไปข้อ สิบห้า ครับ เขาบอกว่ากราฟแสดงแรงขนาดต่างๆ ที่กระทำต่อวัตถุมวล สอง กิโลกรัม บอกมวลมาวันสอบไม่ต้องเกรงใจเขียนลงไปเลยว่ามวล สอง กิโลกรัม เป็นหน่วย เอส ไอ เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดิมหยุดนิ่ง ที่พี่เคยบอกน้องไง หยุดนิ่งเนี่ยจงใจบอกว่าความเร็วต้นเป็นศูนย์ หรือใครจะรู้ไว้ในใจอีกอย่างหนึ่งด้วยว่า อี เค เท่ากับศูนย์ด้วย แต่อาจจะไม่ได้ใช้นะ ไม่เป็นไร จงหาครับงานในการเคลื่อนวัตถุเนี่ยไปเป็นระยะทาง สองจุดห้า เมตร อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อเนี้ย ข้อเนี้ยเขามีกราฟมาให้ เพราะฉะนั้นพี่พูดกับน้องเสมอนะฮะ เพราะฉะนั้นขอเรียกกระดาษทดแบบน่ารักน่ารักออกมา เพราะเราไม่อาจจะไม่ได้ใช้กระดาษทดเยอะนั่นเอง ขอเขียนกระดาษทดตรงนี้นะครับ ว่ากราฟครับ น้องจดตามพี่นะ กราฟนะฮะ กราฟของ F S ครับนะฮะ เราจะได้พื้นที่นะฮะ พื้นที่จะมีค่าเท่ากับ W นั่นเอง มันมาจากสูตร W เท่ากับ F คูณ S และพี่บอกน้องเสมอว่าถ้าความสัมพันธ์มันคูณกัน พื้นที่ใต้กราฟจะเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อยากทราบงานที่วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ สองจุดห้า เมตร เพราะฉะนั้นก็ สองจุดห้า เมตร ก็ถึงตรงนี้พอดีจนจบกราฟนี้พอดี เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ครับ ให้เราหาจากพื้นที่นั่นเอง หาพื้นที่ครับ พอจุดทอจุดนะฮะ รูปนี้เป็นรูปคางหมูนะฮะ คางหมูเป็นคางหมูที่ฐานเนี่ยยาว สองจุดห้า นะฮะ และมีความสูงคือ สี่สิบ เห็นไหม เราคิดง่ายๆ ส่วนด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ยาวแค่หนึ่งเอง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราหาง่ายๆครับ จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานก็คือ หนึ่ง กับ สองจุดห้า ครับ จึงกลายเป็น สามจุดห้า คูณกับสูงคือ สี่สิบ อย่าเพิ่งคูณครับ เอา สอง ตัดก่อนเห็นไหมโชะโชะได้ ยี่สิบ ยี่สิบ คูณ สามสิบห้า ได้เท่ากับ เจ็ดสิบ นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้จึงเกิดงานเท่ากับ เจ็ดสิบ จูล นี่คือข้อกอไก่นะฮะ จึงตอบ เจ็ดสิบ จูลนะฮะ มีการเคลื่อนที่ดังกราฟนี้จะเกิดงานเท่ากับ เจ็ดสิบ จูล เห็นไหม เราง่ายๆ ต่อไปครับ เขาถามว่าความเร็วของวัตถุเนี่ยนะฮะ จากการเคลื่อนที่ไปได้ สองจุดห้า เมตรเนี่ย มีค่าเท่าไหร่ การที่ถามหาความเร็วตรงนี้ เขาอาจจะโยงหมายถึงว่ามันมีพลังงานจลน์นั่นเองนะฮะ แต่ไม่ได้ถามว่าพลังงานจลน์เท่าไหร่ พลังงานจลน์มีสูตรพื้นฐานว่า หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง ซึ่งงานสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ วิธีในการทำข้อขอไข่ จึงรู้ว่า W ครับ สามารถเปลี่ยนเป็น อี เค ได้นะฮะ ก็คือเราออกแรงผลักวัตถุนั้นก็ต้องเคลื่อนที่มีความเร็วขึ้นที่จากหยุดนิ่ง เห็นไหม มันก็มีเหตุผลของมันว่ามันเปลี่ยนแปลงไปได้นั่นเอง ดังนั้นนะฮะ งานที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์แรกคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้น โทษที งานที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์แรกคือ เจ็ดสิบ สามารถเปลี่ยนไปเป็นตัวนี้ได้หมดเลย ก็เลยกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง การเปลี่ยนแปลงพลังงานในทางฟิสิกส์ก็คือการจับมันเท่ากันนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น M คือ สอง เห็นไหม ถ้า M เป็น สอง สองตัดสองทิ้ง โชะ โชะ V กำลังสองเท่ากับ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นจะได้ V เท่ากับ square root เจ็ดสิบ นั่นเอง จะตอบตัวนี้ก็ได้ หรือถ้าใครจะคิดละเอียดละเอียดก็กดเครื่องคิดเลขครับ คิดในใจก่อนนะ V เนี่ยมันเท่ากับ root เจ็ดสิบ แปดคูณแปดได้ หกสิบสี่ ดังนั้นตัวเนี้ยมันคือ แปด กว่ากว่า คิดทันปะนะฮะ ได้นะ แปด กว่ากว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยเราจึงตอบความเร็วเท่าไหร่ครับ แปดจุดเท่าไหร่ ประมาณ แปดจุดสี่ นั่นเองนะฮะ อาจจะมาจากการกดเครื่องคิดเลขนะ แต่เนี้ยพี่คิดในใจนะฮะ อ่ะ ต่อไปนี่คือข้อขอไข่ละ ข้อขอไข่จึงตอบ แปดจุดสี่ ใส่หน่วยด้วยครับ เมตร per sec นะฮะ ต่อไปครับ ลุยกันต่อ คำถามที่สามครับ พลังงานจลน์ของวัตถุหลังจากเคลื่อนที่ไปได้ สี่ สี่ เมตรนะ คือการที่เคลื่อนที่ไปได้ สี่ เมตรเนี่ยนะฮะ หลังจากนี้เห็นปะ หลังจากนี้วัตถุไม่ได้ใส่แรงแล้ว นึกออกไหม น้องต้องอ่านโจทย์เป็นนะ อ่านกราฟเป็น แรงเป็นศูนย์ เห็นปะ แรงเนี่ย แรงอยู่แกน y เป็นศูนย์ แต่วัตถุยังคงเคลื่อนที่อยู่ ก็คือหยุดการใส่แรงแล้วนั่นเอง นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวินาทีที่สี่ เราก็ยังคงหาพื้นที่ใต้กราฟเช่นเดิม เพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟจนถึงวินาทีที่สี่เนี่ย ก็คือพื้นที่บริเวณนี้ นึกออกไหม โชะ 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 ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันนะฮะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟจนถึงวินาทีที่สี่ ก็คือเท่ากับตรงนี้ก็ยังคงเท่ากับ เจ็ดสิบ เช่นเดิม เห็นไหม เพราะฉะนั้นพลังงานจลน์ของวัตถุหลังจากเคลื่อนที่ได้ สี่ เมตร ก็ตอบเท่าเดิมครับ ก็คือ เจ็ดสิบ จูลนั่นเองนะฮะ ก็คือมาจากพื้นที่ใต้กราฟจนถึง สี่ เห็นไหม เราคิดง่ายๆนะฮะ โชะ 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 เคลียร์ไปอีกหนึ่งข้อ ต่อไปเรามาดูข้อ สิบหก กันนะฮะเราเคลียร์กันลุยๆเร็วๆนะฮะข้อ สิบหก ครับเป็นข้อที่มีข้อย่อยเยอะมาก สี่ ข้อนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาลุยกันเลยชายคนหนึ่งครับ ยกกล่องที่มีขนาดเท่ากันหกใบมาซ้อนกันนะฮะกล่องแต่ละใบมีมวลสิบกิโลกรัมบอกมวลมานะฮะเขียนลงไปเลยว่าเนี่ยคือมวลเป็นหน่วย เอส ไอ เรียบร้อยแล้วซึ่งสูงสูงตรงนี้อาจจะหมายถึงระยะหรือตัว H ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นพี่ยังไม่ได้พูดถึงนี้เลยพลังงานศักย์ครับพลังงานศักย์มีสูตรว่า เอ็ม จี เอช นั่นเองอยู่ในแนวดิ่งเห็นไหมจริงๆมันมาจาก W เท่ากับ F คูณกับ S นั่นเองถ้าน้องมองออกแต่เป็น F เป็นแรงในแนวดิ่งนึกออกปะนะฮะแล้วตัวนี้เป็นระยะในแนวดิ่งเห็นไหม มันก็ง่ายๆเพราะฉะนั้นมันสามารถโยงกันไปโยงกันมาได้นะฮะนี่คือสิ่งที่อยากให้เข้าใจนะ เขาถามว่าพลังงานศักย์ของกล่องใบที่หนึ่งครับเขาหยิบกล่องหกใบเนี่ยมาวางซ้อนกัน นะฮะกล่องแต่ละใบเนี่ยมันสูง ศูนย์จุดสี่ น้องมองออกปะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น นะฮะข้อนี้ เราอยากให้เข้าใจครับว่ากล่องเนี่ยเขาไม่ได้พูดอะไรมาน้องต้องรู้เอง ว่ากล่องใบนี้นะฮะมันสูง ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคิดคำนวณเนี่ยเราต้องใช้จุดที่เป็นตัวแทนของมันเราจะใช้ตรงข้างล่างสุดเนี่ยที่สูงศูนย์ก็ไม่ได้เข้าใจว่าตรงนี้มันสูงจากพื้นเนี่ยเป็นระยะศูนย์ เข้าใจปะมันก็ไม่มีความสูงเลยมันก็ไม่ไม่ถูกจะใช้บนสุดมันก็ไม่เหมาะสมนะฮะเราจึงควรใช้จุดที่จุดศูนย์กลางมวลอยู่วิธีการหาครับเราอาจจะลากเส้นเส้นทแยงมุมเนี่ยแล้วจุดที่มันตัดกันน่ะนั่นคือจุดที่จุดเป็นตำแหน่งที่จุดศูนย์กลางมวลอยู่นั่นเองซึ่งมันจะอยู่สูงจากพื้นครึ่งหนึ่งเพราะเป็นรูปที่ balance เห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เข้าใจครับคือจุดนี้อยู่สูงจากพื้น ศูนย์จุดสอง เห็นไหมมัน สี่สิบ ศูนย์จุดสี่ เมตรตรงนี้จึงสูง ศูนย์จุดสอง นั่นเอง พลังงานศักย์มีสูตรนี้เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ครับตอบเลย อี พี เท่ากับ เอ็ม จี เอช เห็นไหม นะฮะ M คือเท่าไหร่มวลครับก็คือมวลสิบกิโลกรัม G เราควรใช้ใช้ให้ เก้าจุดแปด นะฝึกไว้ให้คล่องคูณกับ H ความสูงอย่าใช้ ศูนย์จุดสี่ เดี๋ยวผิดเพราะฉะนั้นน้องต้องใช้ ศูนย์จุดสอง ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้ากดเครื่องคิดเลขออกมา สิบ เคลียร์กับ ศูนย์จุดสอง เนี่ยได้เลขสอง ไม่ต้องกดก็ได้นะคูณกันจะได้ สิบเก้าจุดแปด จูลนี่คือพลังงานศักย์ที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบแรกคือ สิบเก้าจุดแปด ครับ ในหน่วยจูลนั่นเองพลังงานศักย์นะฮะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นเมื่อวัตถุมีความสูง นะฮะต่อไปครับขอไข่งานที่ชายคนนี้ ทำในการนำกล่องใบที่สองเนี่ยซ้อนใบที่หนึ่งนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นขอหยิบรูปนี้ออกมาแล้วกันนะฮะเราจำเป็นต้องใช้ในเหตุการณ์ต่อมา ในเหตุการณ์ต่อมาครับโชะ นะฮะอันนี้มาวางตรงนี้นี่คือข้อกอไก่ อ่ะเพราะฉะนั้นดูนะ การที่เราจะเอาเนี่ยตามที่โจทย์บอกเนี่ยการที่บอกจะเอากล่องใบที่สองเนี่ยซ้อนใบที่หนึ่งเนี่ยแล้วเอากล่องใบที่สามซ้อนใบที่สองไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะน้องครับนี่คือพื้นก่อนเดิมทีกล่องมันอยู่ตรงไหนเอ่ยเพราะฉะนั้นกล่องขอใช้ปากกาสีแดงนะฮะขอวาดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โชะตามนี้เดี๋ยวเราต้องการจะหยิบตัวนี้นะฮะ copy มาอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะหยิบตัวนี้นะฮะเดิมเคยอยู่ที่พื้นน้องดูนะเวลาหยิบขึ้นไปเนี่ยมันต้องยกขึ้นไปสูงอีกเท่าไหร่ก็คือเดิมเนี่ยเห็นว่าน้องดูขอบล่างสุดนะขอบล่างสุดเนี่ยอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันยกขึ้นไปสูงอีก ศูนย์จุดสี่ แล้วถึงจะขึ้นไปวางได้เพราะฉะนั้นงานในการนำกล่องที่สองขึ้นไปครับ นะฮะกล่องที่สองนะก็คืองานจะเท่ากับนะฮะ M G H โดยที่ H ตรงนี้ต้องใช้เป็น ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง มองออกนะแล้วงานในการนำอันที่สามล่ะ อันที่สามโชะอยู่ตรงนี้ยกขึ้นไปตรงนี้ดูนะยกขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดแปด แล้วถึงจะไปขึ้นไปวางได้เห็นปะเพราะฉะนั้นงานครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็น ศูนย์จุดแปด เห็นไหม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดแปด นี่คือชิ้นที่สามนะฮะชิ้นที่สี่ก็ต้องเท่าไหร่จับหลักได้ไหม หนึ่งจุดสอง นะฮะ นี่คือชิ้นที่สี่นะวันสอบน้องก็เขียนไว้อย่างนี้ก็ได้นี่คือชิ้นที่สองชิ้นที่สามเห็นไหม ชิ้นที่ห้าขึ้นไปสูงเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหก และชิ้นที่หกครับขึ้นไปสูงเท่าไหร่ อ่ะ สองจุดศูนย์ เห็นไหมเราก็คิดง่ายๆเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาบอกว่าให้เราหาครับ ให้เราหางานทั้งหมดในการนำชิ้นที่สองเนี่ยขึ้นไปจนครบทุกกล่องจนครบหกชิ้นเพราะฉะนั้นข้อขอไข่ครับจึงกลายเป็น เอ็ม จี เอช ที่เป็น ศูนย์จุดสี่ บวกกับ เอ็ม จี เอช ที่เป็น ศูนย์จุดแปด บวกกับ เอ็ม จี เอช ที่เป็น หนึ่งจุดสอง อย่าเขียนแบบนี้เลยน้องมันเสียเวลาเพราะฉะนั้นขอใช้ความรู้คณิตศาสตร์ในการดึงมันออกจะกลายเป็น เอ็ม จี แล้ว H คือ ศูนย์จุดสี่ บวกกับ ศูนย์จุดแปด บวกกับ หนึ่งจุดสอง บวกกับ หนึ่งจุดหก และบวกกับ สองจุดศูนย์ เห็นไหมเราคิดอย่างเนี้ยจะได้คำตอบได้อย่างง่ายดายและเร็วๆนะฮะเรารวมแบบง่ายๆครับคู่นี้รวมกันได้สองคู่นี้รวมกันได้สองเห็นไหมเพราะฉะนั้นสองบวกสองบวกสองได้หก หกคูณกับ เอ็ม จี ครับ M คือเท่าไหร่ M คือสิบ G คือ เก้าจุดแปด นะฮะแล้วก็ยกขึ้นไปสูงหกนั่นเองเราคิดง่ายๆหก แปด สี่สิบแปดใส่แปดทดสี่นะฮะหก เก้า เท่าไหร่ครับหก เก้า ห้าสิบสี่ก็เลยกลายเป็นห้าสิบแปดนั่นเองห้าแปดจริงๆเราต้องใส่จุดใช่ไหม หกคูณเก้าเนี่ยจะได้ห้าสิบกว่าๆแต่คูณอีกสิบจึงเป็นห้าร้อยแปดสิบแปดพอดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อขอไข่ครับงานในการเอากล่องที่สองขึ้นไปวางทั้งหมดจึงตอบห้าร้อยแปดสิบแปดจูลนั่นเอง นะฮะแต่ถ้าน้องใช้ G เท่ากับสิบนะข้อนี้น้องก็ตอบหกร้อยได้เลย นะฮะ และข้อข้างบนตอบยี่สิบนะถ้าใช้ G เท่ากับสิบนั่นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อขอไข่ ข้อขอควายครับ เขาถามว่าพลังงานศักย์ของกล่องที่ตั้งซ้อนกันโดยใช้สูตร W เท่า เอ็ม จี เอช เห็นไหมมันก็ใช้สูตรนี้ในการเชื่อมกันได้ เมื่อใช้ M เป็นมวลของกล่องทั้งหมด และ H เป็นความสูงของจุดศูนย์กลางมวล เขาสั่งว่าตอนนี้นะฮะข้อคอควายแล้วนะ ข้อคอควายนะครับ ข้อคอควายเนี่ยเขาหมายความว่าให้ทำเหมือนกับว่ากล่องหกใบเนี่ยมันคือชิ้นเดียวกันนะฮะกล่องใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบที่สี่ ใบที่ห้าพี่เขียนไม่ค่อยสวยเลยใบที่หกอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือกล่องทั้งหมดหกใบ เห็นไหมที่มันวางอยู่บนพื้น นะฮะวางอยู่บนพื้นนะหกใบเนี่ย พลังงานศักย์ของกล่องที่ตั้งซ้อนเห็นไหมเมื่อ M เป็นมวลของกล่องทั้งหมด H เป็นความสูงของจุดศูนย์กลางมวล นะฮะ เขาถามหาพลังงานเห็นไหมพลังงานศักย์ อี พี ครับ นะฮะ มีสูตรว่า เอ็ม จี เอช ก็เขาสั่งมาว่าให้มวลเนี่ยมันยุบรวมกันเพราะฉะนั้นหนึ่งใบคือสิบ หกใบก็ต้องเป็นหกสิบเห็นไหม และ G คือสิบครับและใช้ H ตัวนี้สำคัญมาก H ตัวนี้ต้องเป็นที่จุดศูนย์กลางมวลดังนั้น ทั้งหมดเนี่ยมองดีๆนะมันสูงใบละเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ เมตร ศูนย์จุดสี่ คูณ หก ทั้งหมดเนี่ยมันสูง สองจุดสี่ เห็นไหม สองจุดสี่ เมตร นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความสูงอยากได้ที่จุดศูนย์กลางมวลก็คือต้องเป็นจุดที่เป็นครึ่งหนึ่งพอดีก็คือตรงนี้นั่นเองสูงจากพื้นเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง เมตรดังนั้นค่า h ที่เหมาะสมเราควรจะใช้ หนึ่งจุดสอง นั่นเอง นะฮะเฮ้ยพี่ใช้ G เป็น สิบเหรอขอโทษทีนะฮะใช้เป็น เก้าจุดแปด แล้วกันเนอะ นะฮะเพื่อให้น้องเก่งๆได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับ เจ็ดศูนย์ห้าจุดหก จูลนะฮะนี่คือพลังงาน ศักย์ในข้อนี้นั่นเองเป็นคำตอบนะแต่ข้อนี้ถ้าน้องใช้ G เท่ากับ สิบ ครับจะได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ นั่นเองดังนั้นข้อคอควายตอบเลยแล้วกันนะฮะ เจ็ดศูนย์ห้าจุดหก จูลนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำตอบคำตอบคำตอบนั่นเอง นะฮะไม่ยาก ต่อไปข้อสุดท้ายละนะฮะข้ององูผลที่ได้ในข้อขอไข่และคอควายแตกต่างกันหรือไม่เพราะเหตุใดนะฮะเพราะฉะนั้นค่าที่เราได้เนี่ยสองค่าเลยค่านี้อันนึง กับค่านี้อันนึงนะฮะมันแตกต่างกันอยู่แล้วครับ เหตุผลที่มันแตกต่างกันเพราะอะไรครับเพราะว่านะฮะอยากให้เข้าใจครับงานในการที่ข้อขอไข่นะฮะงานของขอไข่เนี่ยที่ในการหยิบไปวาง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 ทุกอันเนี่ยมันเป็นการเพิ่มพลังงานเห็นปะเป็นการเพิ่มพลังงานศักย์เพราะฉะนั้นมันจะสมสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆ นะฮะแต่ในขณะที่อันเนี้ย นะฮะในขณะที่อันนี้เนี่ย นะฮะมันคือการหาจุดศูนย์กลางมวลเห็นไหมเพราะฉะนั้นการยกตรงนี้มันเหมือนกับหยิบวัตถุชิ้นเดียวที่เราใช้จุดศูนย์กลางมวลเนี่ยในการเอาขึ้นไปวางนั่นเองและที่มันน้อยกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องสังเกตหรือเปล่าว่าเขาไม่ได้ถามสิ่งเดียวกันนะอย่าโดนฟิสิกส์หลอกนะครับ นะฮะ อันเนี้ยคำตอบในข้อสองเนี่ยคืออะไรคือเขาวางชิ้นนี้อยู่ที่พื้นอยู่แล้วแล้วมันคือพลังงานของการที่หยิบสองมาวางสามมาวางสี่มาวางห้ามาวางหกมาวางเพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของสอง สาม สี่ ห้า หกนั่นคือพลังงานที่มาเพิ่มแต่ในขณะที่ตัวเนี้ยนะฮะมันคือพลังงานของทั้งหมดของคิดเป็นกรณีที่เป็นวัตถุชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลยนั่นเอง นะฮะและใช้จุดศูนย์กลางเพราะฉะนั้นถ้าน้องสังเกตดีๆนี่คือพลังงานที่เพิ่มเข้าไป นะฮะโอเคไม่น่ามีปัญหาครับน้องอาจจะตอบไว้เลยว่าผลที่ขอไข่แตกต่างครับ แตกต่างนะฮะ แตกต่าง กันนะฮะด้วยเหตุผลก็คือน้องก็เขียนลงไปเองนะว่าอันเนี้ยมันคือชิ้นเนี้ยมันวางอยู่แล้วแล้วก็คือมันเป็นพลังงานที่เพิ่มเข้ามาในขณะที่ชิ้นเนี้ยเราคิดทุกก้อนนั่นเองในการที่จะหยิบมาวางนะฮะเราคิดเหมือนอันเดียวไปเลย โอเค นะฮะไม่น่ามีปัญหาอย่าโดนหลอกนะครับ เย่ๆ อ่ะมาดูกันต่อนะฮะข้อสิบเจ็ด นะฮะเครื่องชั่งสปริงครับแบ่งสเกลไว้ตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบนิวตัน บนสเกลที่ยาว ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะเพราะฉะนั้นจงหาครับเขาถามหาอะไรบ้างเรามาดูกัน ข้อกอไก่ นะฮะเขาบอกว่า นะฮะพลังงานศักย์ยืดหยุ่นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเนี่ยเอางี้เขียนสูตรก่อนนะฮะเผื่อน้องลืมพลังงานศักย์ยืดหยุ่นใช้ อี พี ครับนะฮะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองค่า K สปริงครับและค่าระยะยืดของสปริงยกกำลังสองหรือเรียกง่ายๆว่าหนึ่งส่วนสอง K S กำลังสองนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสูตรที่เราต้องใช้ในข้อนี้แล้วไงต่อครับนะฮะ เขาบอกว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงขณะที่เครื่องชั่งสปริงอ่ะอ่านได้หกนิวตันสำคัญมากนะฮะคืออย่างนี้เขาออกแรงดึงเนี่ยข้อนี้มันเหมือนกับมีสปริงเนี่ยนะฮะที่มันผูก นะฮะแล้วก็มีก้อนมวลเอาตรงนี้เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะมีก้อนมวลอยู่ตรงนี้ ตอนที่สปริงเนี่ยยังไม่ยืดออกนะฮะสปริงยังไม่ยืดออกเนี่ยพลังงานเนี่ย พลังงานศักย์สปริงเป็นศูนย์เพราะว่าระยะยืดไม่มี เห็นไหมแต่เขาอยากทราบว่าตอนที่มันยืดออกมาจากสมดุลเนี่ย นะฮะเป็นระยะเท่าไหร่ไม่รู้ซึ่งตอนนั้นน่ะออกแรงดึงหกนิวตันอยากให้น้องเข้าใจง่ายๆครับว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยถ้าออกแรงดึงหกนิวตันเนี่ยสปริงมันต้องยืดออกมา เห็นไหมออกแรง F ดึงมาตรงนี้ ดังนั้นการที่ถามหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเดี๋ยวต้องใช้สูตรนี้ในการคำนวณนะฮะเพียงแต่ตอนนี้เราไม่รู้อะไรเลย เห็นไหมเราไม่รู้อะไรเลยดังนั้นดังนั้นนะฮะทั้ง K ก็ไม่มีทั้ง S ก็ไม่มีเราต้องใช้อีกสูตรหนึ่งสูตรแรงสปริงครับถ้าน้องไม่รู้จดไว้นี่คือสูตรแรงสปริง F เท่ากับ K คูณกับ S จะใช้ตัว X ก็ได้นะแล้วแต่แรงสปริงแรงที่ดึงให้สปริงยืดออกครับค่า K เนี่ยคือค่าคงที่ของสปริงและ S ก็คือระยะยืดจากปกตินี่คือระยะปกติเห็นไหมมันถูกดึงยืดออกมาเป็นระยะเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องหาด้วยว่าเท่าไหร่ นะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นลงมือทำนะหก เท่ากับ K คือเราไม่ทราบและระยะยืดตอนที่ดึงออกมาหกเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าเท่าไหร่เช่นกันเราจึงต้องกลับไปมองครับน้องสิ่งที่น้องควรจะทราบไปนะข้อนี้ถ้าไม่คิดวิธีนี้มันไม่มีวิธีอื่นแล้ว การที่ สปริงข้อนี้มันถูกดึงออกมาเนี่ยมีสเกลตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบและสเกลเนี่ยมันยาวได้สิบเมตรสิ่งที่น้องควรทราบเลยคือยี่สิบเนี่ยกับสิบเนี่ยมันเป็นค่าที่ match กันนั่นหมายความว่ามันคือค่าสูงสุดหมายความว่าถ้าเราออกแรงดึงสูงที่สุดแล้วตอนที่ใช้ F เท่ากับ F โทษทีเขียนงี้ครับที่ F เท่ากับยี่สิบครับสปริงครับสปริงยี่สิบนิวตันนะสปริงจะยืดครับ นะฮะจะยืดเท่าไหร่เอ่ย จะยืด ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร เห็นไหมเพราะฉะนั้นเข้าสูตรนี้พอดีหยิบสูตรนี้มาใช้งานซิจาก F เท่ากับ เค เอส จะกลายเป็น F ก็คือยี่สิบครับโทษทียี่สิบเท่ากับค่า K คูณกับระยะยืดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะวิธีการคิดเลขนะคูณสิบทั้งสองฝั่งจะได้ K เท่ากับสองร้อย นะฮะในหน่วยนิวตันต่อเมตรนะฮะนี่คือหน่วยของค่านิสปริงนะฮะเพราะฉะนั้นเราได้ K ละ เห็นปะนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์บอกมาเพื่อให้เราหาค่า K ได้ นะฮะเอาค่า K ตรงนี้มาใส่ตรงนี้เพราะเราอยากได้ระยะยืดเห็นไหม เพราะฉะนั้นหกจึงเท่ากับ K คือสองร้อยที่เราหาจากเหตุการณ์แรก คูณกับ S เพราะฉะนั้นคิดง่ายๆครับย้ายลงไปหารจะได้ S เท่ากับหกส่วนสองร้อย นะฮะในหน่วยเมตรหรือถ้าใครจะหารแล้วตัดมันก็คือสามเซนติเมตรนั่นเองนะฮะไม่ใช่คำตอบเขาอยากทราบพลังงานศักย์ยืดหยุ่นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นมีสูตรนี้ โอเคไหมตอนนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วหยิบสูตรนี้มาใช้งานได้เลย ข้อกอไก่ครับหนึ่งส่วนสอง เค เอส กำลังสองใช่ไหม อี พี เท่ากับตัวนี้ดังนั้นมันจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองค่า K สปริงคือสองร้อยครับ นะฮะและตอนที่ดึงออกมาหกนิวตันเนี่ยมันยืดออกมาสามเซนเพราะฉะนั้นต้องคูณกับ S กำลังสองก็คือสามส่วนหนึ่งร้อย สองครั้งเพราะมันคือสามกำลังมันยกกำลังสองนั่นเอง นะฮะสองตัดตัวนี้ได้หนึ่งร้อยเห็นไหมหนึ่งร้อยตัดหนึ่งร้อยทิ้งไปเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเหลือแค่สามคูณสามได้เก้า เก้าส่วนร้อยครับนั่นคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า จูลนั่นเองนี่คือพลังงานศักย์นะฮะตอนที่ดึงออกมาได้หกนิวตันตอนที่ออกแรงดึงหกนิวตันนั่นเอง เห็นไหมนะฮะเราคิดทีละขั้นไม่ยาก ต่อไปคำถามที่สองขอไข่ถามหาอะไรเอ่ยนะฮะเขียนก่อนก็ได้ตรงนี้ตอบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า จูลนะฮะคำตอบแรก ขอไข่ครับให้หาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงอีกแล้วใช้สูตรเดิมเห็นไหมข้อขอไข่เหมือนเดิมการที่ถามหาพลังงานศักย์เราก็มองสูตรพลังงานศักย์ไว้เลย ขณะที่เครื่องชั่งสปริงเนี่ยอ่านค่าแรงเต็มสเกลเต็มสเกลเลยแสดงว่าออกแรงเป๊ะๆเลยยี่สิบนิวตันและมันยืดออกเท่านี้เลยเห็นไหม ก็ทำตามที่เขาขอมาแล้วกัน อี พี ครับตอนที่ดึงสุดๆเลยเท่ากับหนึ่งส่วนสองสปริงจะมีค่า K ที่ไม่เปลี่ยนแปลงนี่คือค่าความแข็งของสปริงสปริง K ยิ่งมากยิ่งแข็ง คูณกับสองร้อยครับและคูณกับระยะตอนที่เต็มสเกลก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนั่นเองแต่อย่าลืมตัวนี้ยกกำลังสอง นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครมองออก ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสองเนี่ยตัวนี้มันคือมี ศูนย์จุดหนึ่ง กี่ตัว สองตัวเราเขียนนี้ก็ได้นะฮะจะได้ง่าย นะฮะศูนย์คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง หายไปศูนย์เห็นปะมันคือหลักร้อยไงคูณกับตัวนี้สองตัดสองครับเพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ตอนที่ออกแรงเต็มสเกลเลยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งจูลนั่นเอง เป็นคำตอบข้อนี้เช่นกันครับข้อนี้จึงตอบหนึ่งจูล นะฮะไม่ยาก โอเคเคลียร์กันง่ายๆนะฮะ